สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการใส่ End Screen นะคะ ให้กับ YouTube Shorts ผ่านมือถือง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มี Chrome นะคะ ให้เราไปดาวน์โหลด Chrome ก่อนนะคะ จากนั้นก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วให้เราพิมพ์นะคะ พิมพ์หาคำว่า YouTube Studio ค่ะ นี่นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เรามามองที่มุมขวาด้านบนนะคะ ที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วให้ไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันค่ะ จากนั้นก็ให้เรากดเข้าไปที่ YouTube Studio ได้เลยค่ะ มันก็จะเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดของช่องเรานะคะ ถ้าเกิดใครมีหลายช่องหรือว่าต้องล็อกอินอะไรอย่างเงี้ย ก็มาล็อกอินบริเวณนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราไปที่ตัว shorts ตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวครูไปหา shorts ก่อนนะคะ ครูก็จะกดไปที่วิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เลือกวิดีโอ shorts ที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นครูต้องการอันนี้นะคะ ครูก็จะกดไปที่ตัวดินสอตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเห็นนะคะว่ามีคำว่า end screen ตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะกด end screen ได้เลย แล้วก็เลือกนะคะอ่ะสมมุติเป็นอันนี้นะคะว่าเป็นวิดีโอหนึ่งรายการนะคะ แล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่างของครูนะคะ คลิปเต็มก็เป็นคลิปนี้นะคะ ครูก็จะคลิกไปที่คลิปนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เลือกนะคะว่าจะให้มันเริ่มที่ตรงไหนนะคะสมมุติประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดบันทึกค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ